Mint Horror มิ้นจัง อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ ณ บ้านหลังหนึ่ง ในวันอาทิตย์ที่อากาศแสนจะร้อนอบอ้าว ได้มีสองเพื่อนสาวที่มานอนค้างด้วยกันในช่วงวันหยุด อย่างไอรีนและซูซี่กำลังรู้สึกร้อนและเบื่อๆกับการอยู่บ้านเฉยๆในช่วงวันหยุด พอตั้งแต่หยุดมาทั้งสองคนก็เอาแต่เมาท์มอย เล่นเกม เล่นแชท แทบจะไม่ได้ออกไปไหนนอกบ้านเลย เพราะติดช่วงโควิดด้วย การไปเที่ยวไหนไกลๆก็คงจะไม่ดีนัก เบื่อจังเลยอ่ะอีซูซี่ ไปหาอะไรอร่อยๆกินข้างนอกกันดีไหม อยู่บ้านฉันก็มีแต่มาม่าเนี่ย เออ ไปก็ไป ว่าแต่แกจะไปกินอะไรล่ะ ส้มตำไหมแก หน้าปากซอยบ้านฉัน มีร้านส้มตำเปิดใหม่ คนเยอะมากเลยนะแก น่าจะอร่อย แต่ต้องรีบไปก่อนเที่ยงนะ ไม่งั้นคนเยอะเวอร์ มีหวังไม่ได้กินหรอก ทั้งสองสาวจึงไม่รอช้า รีบเดินไปยังร้านส้มตำหน้าปากซอยทันที พอมาถึงที่ร้านก็โชคดี เพราะคนยังไม่เยอะมาก ก่อนที่จะเจอเด็กแว่นคนหนึ่งเดินมารับออเดอร์ของทั้งสองสาวที่โต๊ะ
จะรับอะไร รีบๆสั่งมา
เมนูอะไรเด็ดสุดในร้านน่ะน้อง
ถามมาป่าโง่หรือเปล่า นี่มันร้านส้มตำนะ เมนูเด็ดสุดก็ต้องเป็นส้มตำน่ะสิ โจ๊ะโจ๊ะ
จริงด้วย งั้นเอาส้มตำรสแซ่บๆจานหนึ่งแล้วกันนะ กลับล่ะ เอาอะไรไหม ระวังไม่เอากระเพาะจะทะลุนะ โจ๊ะโจ๊ะ งั้นเอาไก่ย่าง ตับปิ้งกับข้าวเหนียวอย่างละสองแล้วกันค่ะ รับทราบ รอสักครู่นะ โจ๊ะโจ๊ะ แล้วพนักงานรับออเดอร์คนนั้นก็เดินไปสั่งส้มตำกับลุงคนตำที่เคาน์เตอร์
โนบิ ลูกค้าสั่งอะไร
สั่งส้มตำเผ็ดนรกแตกหนึ่ง ไก่ย่างตับย่าง ข้าวเหนียวอย่างละสองครับลุง
รับทราบ โจ๊ะโจ๊ะ
หลังจากนั้นไอรินกับซูซี่ต่างพูดคุยกันเรื่องร้านส้มตำร้านนี้ด้วยความสงสัยว่ามันมีบางอย่างที่ดูแปลกๆ นี่ ไอริน แกว่าแปลกเปล่าวะ ที่ทั้งคนรับออเดอร์กับคนตำส้มตำชอบพูดคำว่าโจ๊ะโจ๊ะปิดท้ายเวลาพูดตลอดเลยนะ เออ ฉันก็ว่าแปลก แต่น่าจะเป็น character ประจำของร้านนี้ละมั้ง และสักพัก ส้มตำก็มาเสิร์ฟ ทำเอาสองสาว ถึงกับกลืนน้ำลายกันอึกใหญ่ เนื่องจากในส้มตำมีพริกมาเยอะมากๆ จนเหมือนเป็นตำบักพริกเลยล่ะ ได้แล้ว ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะทานให้อร่อยล่ะ โจ๊ะโจ๊ะ ทั้งสองสาวต่างพากันมองส้มตำด้วยความสยอง แน่ล่ะ พริกจัดเต็มมาขนาดนี้ ใครจะไม่กลัวล่ะ เฮ้ยแก พริกเยอะแบบนี้มันจะกินได้เหรอวะเนี่ย กินได้สิ ร้านนี้ปกติลูกค้าเขาเยอะจะตายไป เออเออ งั้นแกกินก่อนก็แล้วกัน ไอดินจึงได้ตักส้มตำบักพริกขึ้นมา ใส่ปากทันใด ทันใดนั้นความเผ็ดซาบซ่านก็ทำให้ไอดินถึงกับหน้าแดงตัวแดงจี๊ดขึ้นมาในทันที นะ นี่มันมีแต่กลิ่นพริกชัดๆ มันอร่อยตรงไหนกันล่ะเนี่ย แน่นอนว่าด้วยความสงสัยในรสชาติของส้มตำ ซูซี่จึงได้ลองกินตามเพื่อนของเธอ ก่อนที่เธอจะหน้าแดงก่ำ ลมออกหูด้วยความเผ็ดสะท้านไปอีกคน ของแบบนี้คนชอบกินไปได้ยังไงกันเนี่ย ไม่มีรสอะไรเลยนะนอกจากพริก แน่นอนว่าหลังจากนั้นทั้งสองสาว จึงได้แต่กินไก่ย่างตับย่าง โดยไม่แตะส้มตำอีกเลย จนกระทั่งลุงคนขายต้องเดินมาถาม
นี่ ทำไมไม่กินส้มตำเลย ส้มตำของลุงไม่อร่อยหรือไง โจ๊ะโจ๊ะ
เปล่าค่ะคุณลุง อร่อยมากเลย แต่ว่ามันเผ็ดมากเลย
ไม่เผ็ดหรอก อ่ะ ลองกินดูใหม่สิ โจ๊ะโจ๊ะ
ลุงตักส้มตำบักพริกมาป้อนให้ไอดิน และด้วยความเกรงใจคนตำ ไอดินจึงต้องก้ำกลืนฝืนกระเดือกส้มตำของลุงอีกคำ จนเธอถึงกับหน้าแดงก่ำดังไฟเยอร์ขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยความเผ็ดซี้ด
บอกแล้วว่าไม่เผ็ด อร่อยละสิท่า ทำหน้าแบบนั้นนะโจ๊ะโจ๊ะ
สุด สุดยอดไปเลยค่ะคุณลุง ไม่ ไม่เผ็ดเลยสักนิด
สุดยอด โจ๊ะโจ๊ะ
ลุงคะลุง ว่าแต่ช่วงนี้เขาบอกว่าพริกแพงมากเลย ร้านลุงใส่พริกขนาดนี้ไม่ขาดทุนเหรอคะ
ไม่หรอก พริกร้านลุงผลิตเอง
ลุงหมายถึงปลูกเองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้ปลูกเอง ผลิตเองนะโจ๊ะโจ๊ะ
ทั้งสองสาวต่างพากันงงกับคำพูดของคุณลุงแก ลุงจึงได้อนุญาตให้ทั้งสองสาวไปดูสถานที่ผลิตพริกของลุงแกที่หลังร้านส้มตำ โดยให้นายแว่นพาทั้งสองสาวไปดู ทั้งสองสาวก็เดินตามในแว่นไปด้วยความสงสัย ก่อนที่ในแว่นจะพามาหยุดอยู่ที่ห้องเล็กๆแถวหลังร้านที่เหมือนกระต๊อบไว้สำหรับเก็บของนั่นแหละ ก่อนที่ในแว่นจะเปิดประตูให้ทั้งสองสาวดู และในนั้นทั้งสองสาวก็พบกับแมวหน้าโง่ๆตัวสีฟ้าๆอยู่ตัวหนึ่ง
ลุงโจ๊ะโจ๊ะบอกว่าให้พาลูกค้าสองคนนี้มาดูการผลิตพริกของร้านเราน่ะ ฉันก็เลยพามาโจ๊ะโจ๊ะ มันจะดีเหรอ โนบิ นายก็รู้ว่ามันเป็นความลับของพวกเราสามคนเลยนะ
ก็ลุงบอกมาน่ะโจ๊ะโจ๊ะ
ไม่ดีหรอกนะฉันว่า
ทั้งสองสาวยืนฟังสองคนเถียงกันอยู่นานก่อนที่ไอรีนเธอจะพูดขึ้นมาว่า นี่พวกนายสองคนถ้าดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะพวกเราสองคนไม่ได้อยากจะดูมากขนาดนั้นหรอก จะดีเหรอโจ๊ะโจ๊ะ ไหนๆก็อุตส่าห์มาถึงแล้วนี่โจ๊ะโจ๊ะ
อ่ะอ่ะถือซะว่าเห็นแก่สองสาวทั้งสองคน ฉันจะให้ดูวิธีการผลิตพริกของร้านเราเป็นกรณีพิเศษเลยก็ได้นะ
แล้วนายโดเล ก็ใช้มือปุ้มปุ้ยหยิบเม็ดพริกขึ้นมาสองสามเม็ด ก่อนที่จะยัดมันใส่ปากตัวเอง หลังจากนั้นรอเวลาสักพัก นายโดเลก็หันตูดมาทางสองสาวก่อนที่จะขี้ออกมาเป็นพริกหลายเม็ด แน่นอนว่าเมื่อทั้งสองสาวรู้ว่าพริกในส้มตำที่กินเข้าไปเป็นพริกที่ออกมาทางก้นของนายโดเลแบบนี้ก็ถึงกับหน้าซีดขึ้นมาทันทีและพากันวิ่งออกไปอ้วกส้มตำที่กินเข้าไปก่อนหน้านี้แทบจะไม่ทัน
ฉันเตือนนายแล้วใช่ไหมว่าเรื่องนี้ควรจะเป็นความลับที่รู้กันแค่เราสามคนน่ะ
ฉันก็คิดว่างั้นล่ะ
ไม่ทันแล้วแหละไอ้งังเอ้ยร้านนี้โดนสั่งปิดแน่นอน
งั้นเรารีบเผ่นก่อนดีกว่าไหม
ฉันก็คิดว่างั้นแหละโนบิเกยเถอะถ้าเราขืนอยู่ต่อมีหวังโดนจับแน่นอน
และแน่นอนว่าหลังจากทั้งสองสาววิ่งหนีออกมาจากร้านเสร็จ พวกเธอก็ได้โทรแจ้งกรมอนามัยให้มาตรวจสอบร้านส้มตำแถวบ้านทันที แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะกว่าที่เจ้าหน้าที่จะมา ทั้งคุณลุงคนตำส้มตำโจ๊ะโจ๊ะตัวปลอมที่ก๊อปปี้ character ร้านดังมา กับนายโนบิและนายโดลาได้เผ่นหนีไปจากหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยโดยที่ทั้งสองสาวยังรู้สึกสยดสยองกับภาพที่เห็นก่อนหน้านี้จนไม่กล้าจะกินส้มตำไปอีกนานแสนนานเลยล่ะ ส่วนมิจฉาชีพทั้งสามคนก็ได้ย้ายร้านส้มตำไปเปิดขายอยู่ข้างทางแทน
เพราะพวกนายสองคนแท้ๆเลย ที่ทำให้ฉันต้องมาตกอับอยู่ข้างถนนแบบนี้ ที่เก่ายังได้เงินไม่คุ้มเลยนะ รู้ไหมกว่าฉันจะเบ่งเอาพริกออกมาจากดากได้ มันต้องแสบดากขนาดไหน
ความผิดของลุงโจ๊ะโจ๊ะตัวปลอมนั่นแหละ บอกแล้วว่าให้แสดงให้เหมือนตัวจริง แล้วก็อย่าไปเผลอพูดมากนะก็ไม่ฟัง ก็คนมันอัธยาศัยดีผิดตรงไหนล่ะ ไปเลยไปโนบิ รีบไปร้องเรียกลูกค้ามาซื้อส้มตำเราซะ
แน่นอนว่าทั้งสามคนนี้ก็ยังคงก๊อปปี้ character ร้านดังและขายส้มตำข้างถนนต่อไป โดยพวกเขาทั้งสามคนจะตระเวนไปตามที่ต่างๆทั่วไทย สำหรับใครที่พบเจอหรือชอบของแปลกก็อย่าลืมแวะอุดหนุนนักก๊อปปี้ทั้งสามคนนี้กันด้วยนะคะ โจ๊ะโจ๊ะจบดีกว่าเนาะ